สวัสดีครับ <coughs> ผมสายัณต์ ทองสวัสดิ์ครับ ตอนนี้ กับเวลาสิบ่ายสามแล้วครับ อาจารย์นักดนตรี อาจารย์โนด เศร้ากับมาหอดแล้วครับ สวัสดีครับทุกทุกคนครับขออนุญาตเบิ้งมอยเตือนนะครับ นี่ สวัสดีครับไอ้บอมธนชัยครับโมเดี๋ยวน้ำกันบ่ครับ สอง ยี่สิบสองร้อยโอ้ยี่สิบสองล้านวิวครับ <coughs> นุกเจ้าครับนี่ครับนายห่างครับนายห่าง อาจารย์ซ่อง
โอ้ยว่าใน อย่าว่าในห่างนะครับขี้เดียดเจ้าของอีดี
ขี้เดียดได้ก้องวะ
แม่น
ให้เกินยัง
ผู้ ผู้ใดอื่นผมในห่างนี่ผมขี้เดียดเจ้าของอีดีนะครับบอกชื่อ แม่นแต่ว่า เอิ้นธรรมดาก็พอแล้ว
เขาจะจะมุ่งเลยอาจารย์ซ่อง
เป็นได้ได้เล่นบ่ล่ะ
ในเรียนอยู่ครับ
ผลมันคือสิตกตก
เดี๋ยวอาจารย์โนด
จานโนด
สายหดโนดสาวมาหอดแล้วครับ
เร็วๆนี้เราจะมีสายโหดปะทะอุบลสายอันสาวนะครับที่ราศีสไล
ครับ ครับเร็วๆนี้
ทั้งทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืน
ลงปิดวิก
ครับ
ไม่ใช่ครับงานเจ้าภาพครับผม
<laughs>
เมื่อนี้เอานักดนตรีของแก้วแบนครับ
ครับ
เอารถมาเล่นอุบลสายยันสาวเบิ่งมื้อนี้
ครับ มันจะเข้ากันหมดแล้วครับ
บ่เข้ากับม่างห่าน
<laughs> แก้ว
ตอนนั้นตัว
อ๋อก็เท่านั้นตัว
มื้อนี้
อย่างนี้เฮ็ดจักคลิปเหรอเอาอ่านเพลงจักเพลงเหรออาจารย์ส่อง
ตอนนี้เพลงผมกำลังจะออกมาเพลงเออฮือครับผม
เออ
งานเพลงเออฮือเร็วๆนี้ครับ
ครับ
เร็วๆนี้เพลง
ทำไมเศร้าเซ็กละ
เพลงจะ เพลงอ่านกเจ้านี่คาดหวังไว้เท่าไหร่ครับ จักล้านวิว
นกเจ้านี่บ่ครับ
ครับ
จริงๆบ่ได้คาดหวังเลย
อ๋อ
บ่ได้คาดหวังว่ามันสิมาปานนี้แต่เชื่อบ่ผมฉลองทุกล้านเด้
ครับ ทุกล้านบ่ครับ
เงินในยอดวิวเนี่ยเอามากินกันเบิดนี่ถามมึง
เงินอยู่ยอดวิวมีอยู่ประมาณแสนหนึ่งกินไปสองแสนบ่
แม่นสองแสน
แม่นแม่นครับแม่น
คือจังมื้อนี้ล่ะ
ก็ยังบ่นี่
มื้อนี้เฮาเซอร์ไพรส์เก่งสยามนำแล้ววันเกิดของ
ครับ วันวันเกิด
เฮียโนดนำ
ครับ
วันเกิดอาจารย์นูนน้ำหอนี่
ครับร่วมร่วม
แม่นครับ
โอ้สองคนครับ
กัน ผมจัดให้ทีเดียวคือสองคนได้กำไร
ผมมา ผมมางานเดียวสนุกตูดครับวันนี้ครับ
ตูดตูด
ตัว
ตูดกินได้ครับวันนี้ครับ
ตูดเอา
เดี๋ยวผมกลับ
อืมฮะ
ของเฮาได้รูปแบบ
ครับผมเดี๋ยวพบกับรถแห่ผมเป็นเต็มรูปแบบได้บัดนี้
ครับ รถแห่จอดอยู่ไสอยู่นี่รถแห่
รถแห่ผมตอนนี้จอดอยู่
จอดอยู่บ่ครับ
ครับผมมีงานกลับช่วงนี้
คือคือกันเนาะครับ
กำลังเฮ็ดใหม่ครับผมรถแห่สายโหดโน้ตเศร้าคันเก่าแต่ว่าเปลี่ยนชื่อใหม่
กำลังเห็นไหม อ่าไปซื้อมาจากไหนครับ
เป็นสายโหดโน้ตเขียว
รถแก้วโอ้ยแก้วเก่าเลยครับ
อ่า สายโหดโน้ตเขียวนะฮะ
มื้อนี้เศร้าเซ็กเดียวเฮาเพลงอันไหนให้ฟังให้เด้อ
อัน
เพลงเอิ้นหางูเขียวนะ
นี่พอดีเขาเจ้าว่าสิมาซอยหมูกันเลยเขาเจ้ามาบ่ฮอดก็เลยได้ซื้อกินเอง
โอ้ โอ้นี่บ่หมูเนื้อหมู
เอาไว้ไว้ย่างอันนี้พ่อบ่นี่
เนื้อหมู บ่รู้แล้ว
สิพ่อบ่จำนี่
บ่พอดอก เพราะว่ามัน ย่างอยู่ คันว่ามีคนมาก็ไม่อายได้ได้จัดการเอง
ครับผมนี่ครับ จักพันนี่ปีก
สองพันสามสิบบาท
คือบ่ซื้อเอาไหนสิมาสามพันเอาได้อยู่ดอกได้อยู่ดอก
นายกเนาะ
บ่ได้ก็จะไปเอามาอีกตัวหนึง
โอ้ย สำนีกับบุเรือแหละครับ
สำนีก็บ่เหลือ
สำนีกับบุเรือแล้ว
เพราะว่ามีมีกับเขาหลายอยู่มี
นี่เขาขอไลฟ์อยู่ครับเนาะ
ไว้ข้างในเลยบ่เนี่ย
ตอนนี้เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งอาจารย์นักดนตรีอ่าแก้วแบนครับ
เตรียมมาร์กเลย เขียวแบน
อยู่ตรงเวทีกำลังตั้งเครื่องดนตรีครับเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งครับขออนุญาตนะครับเนาะ
ครับ ครับผมเขียว
แก้วหอดบ่ล่ะไฟไฟหอดบ่ล่ะครับ
หอดหอดครับ
<laughs> นะครับ มื้อนี้เฮาอภินันทนาการจากเวทีหน่วยสามครับ มื้อแรกนี่จังไงไล่สดครับผ่านเพจอุบลไสยศาสตร์หนึ่งเก้าเจ็ดครับ นี่ครับทีมงานกล้องก็ตั้งเรียบร้อยแล้วครับเวทีครับ เวทีหน่วยสามครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งอาจารย์กตีครับอ่าอาจารย์กตีแก้วแบนนะครับผม กำลัง หอดมาเนาะไวไฟเนาะ ข้างใต้กับแดนเซอร์ครับ จิตภาแดนครับนี่ สวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับโอ้ นี่ครับอาจารย์มาจากบ้านไหนครับ
มาแต่สุรินทร์ครับ
อาจารย์สุรินทร์บ่ครับ
มาแต่ชุมพลครับอำเภอชุมพล
เออมันไปอยู่บ่เลย โอ้ไปอยู่ <laughs> นี่ครับอาจารย์นักดนตรีมือกีตาร์มือเบียร์เพิ่นมาฮอดแล้วครับ โอ้อาจารย์มือกลองครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ พบกับนักดนตรีแก้วแบนด์ของเราครับ ฮะเมื่อยนี่ครับอาจารย์ ชื่ออะไร
น็อตครับผม
เออซินอต อยากเจอบ่
เจออยู่ครับ
เจอเจอเจอ
เจอใครก็ได้
ครับกองกำลังตั้งกองครับ เดี๋ยวจะเศร้าเซ็กกับเจ้าหน่อยเบิ้ง ตอนนี้มันเน็ตมาบ่หอดเด้ออาจารย์ซ่อง มันมาบ่ <laughs> มันมาหอดเด้อดิหอดอยู่บ่ล่ะ <laughs> เดี๋ยว มันก็นิ่งอยู่นี่ เพราะว่าใส่ ใส่ไว้บ้าน ใส่ไว้ไฟบ้านเพิ่นนะ ไปไม่เอ่ยหมุนติ้ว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 ภาพชัดเจนไหมครับ แต่ว่าย่างไปไกลบ่ไหนนี่ พออยู่นี่กันดานขึ้นขึ้นโทรศัพท์ครับ หอดอยู่บ่ครับไปอยู่ครับเนาะ สวัสดีครับเมืองศรีสะเกษตกแล้วครับผม อยู่นี่บ่ตกครับผมบ่ขั้นบ่ค่อยขั้นปานไหนครับผม <laughs> โอ้ย ได้อยู่แล้วครับเนาะอ่าเบิ้งในครับแก้วครับเบิ้งเครื่องเสียงก่อนครับ เบิ้งเครื่องเสียงหน่วยสามก่อนครับอ่า
สอดมา
เออตอนนี้เก่งเก่งสยามมันก็มาหอดแล้วเจ้าของงานเพิ่น หน่วยสามนี่ของไผครับเฮีย
เดี๋ยวเพิ่นมาพอดี
หน่วยสามของอาจารย์ต้นขีกาครับอาจารย์ต้นขีกากันอันไม่ใช่เพิ่นเสียมันก็เลยอาจารย์ขนอครับอาจารย์ขนอก็มาอยู่หน่วยสามก็เลยเริ่มเก่าแน่เลย
อยากเจอ ผมเสียอย่างเดียวครับบ่คือกันอย่างหนึ่งครับ
ไปยังครับ
บ่คือ
ห้าบอกว่าหลายมันเป็นนิสัยของเรา
ถึงวะถึงวะ หน่วยนี้ใส่มิกแม็กกี้ครับ ดี แอล สามสอง เอส ครับ พ่อแอมกับเจ้าเดิมครับ เอส อี ครับเสียงกลางครับพับเบียดกับแอมบ็อกครับผม มอนิเตอร์กับ เอส อี ครับ มันคือบ่ไปวะ ไอ้บ่มีเงินทอง แล้วเบิ่งให้มันรับไฟไฟก่อน <laughs> เพราะว่าใส่เน็ต บ้านอาจารย์ซ่องลูฮีครับมันก็ไกลแน่ ไกลแน่ เดี๋ยว ไปบ่นอไปบ่นอไปบ่นอ สวัสดีครับอุ้มปลากร ตอนนี้เครื่องปั่นไฟกับปั่นเรียบร้อยแล้วครับสตาร์ทเครื่องเรียบร้อยครับ
เจ้า เป็นมีเดียบ่ เอาไปเลี้ยงเครื่องไหมอาจารย์
กีตาร์กับสดป่ะครับ
อ่ามาคุมงานครับคุมงาน
ไปเลี้ยงเครื่องไงนะ
โอ้ผมเปิดเองครับ ผมยานไปผมยานขึ้นโบถึงครับ
ครับ นี่ บรรยากาศครับพี่น้อง
ครับ
อ่าเป็นไงครับอันตังซองดูฮีสบายดีป่ะครับ
สบายดีครับ <laughs> แจ๋ว
โอ้จักทายอย่างเอาเพื่อนครับพี่น้องนี่ เจ้าต้องไปเอาไปสี่อยู่สภาคืออยู่
เออคือ
ใส่สมองแน่
ไอ้ซ่องไอ้ซ่องอ่าเอ๊ะจะคลิปอีกนะเอา
จะคลิปยัง
อ่าจะคลิปคิดยังออก
สีคนมันมีใจสีมันตายระบวดจูงครับพี่น้อง
โอ้ยแจ๋ว เอาเอาเกี่ยวกับสายยานสาวทีเอาจักก่อนเนี่ย
บนสายันเศร้า
อ่า
กาดีครับผม ดีดีดี
เอาเดี๋ยวไปก็ก่อน
มื่อนี้มื่อนี้มาราคาแบบซอยอีหลียอมรับเลย
ครับ
เดี๋ยว
ที่ไหนว่าจะเอาเวทีใหญ่มากล่ะ
โอ้หางเครื่องงามเฮียง
ย่ามบ่ครับ
ไม่ยิ่งล้วนพร้อม
ครับ
เป็นแต่ดีตัวล่ะ
แต่ว่าผ่านผมมาเบิดแล้วเด้
ฮะ
ผ่านผมมาเบิดแล้ว
ผ่านเจ้าเบิดแล้ว
ครับ
มันสิบ่
ก็ว่าสี่สบครับ
เดี๋ยวจะได้สียังครับ
บ่ครับยางผ่านครับ
ผมมี มีการสกิดกันพร้อม ไอทีมงานเปิดเครื่องนะครับผม
เปิดแล้วครับ อัน ตอนเช้าเช็คอย่าลืมเรื่องครับเรื่องเพลงอ่าเพลงยังนะครับเพลงอะไรนะเอิญหางูเขียว
เพ่ง อื้อหือเอินหางงูเขียว
เอาสดๆให้ฟังนะสดๆให้ฟังนะ
กัดปากกัดข้างใส่ไอเด้อ ดียังจักบาทดิ แม่นนี่
หางเครื่องก็อยากแต่ไอ้ซ่องเว้ยไอ้ยันบ่อยากว่าไอ้ยัน
แก้วครับแก้ว ฮะนี่วะ จองจังไหน ไอเลี้ยงต่อคิวมาโหลดนี่ แนวนี่เนี่ยไอสีตายมาหลายคนแล้ว
อาจารย์สีกับแก้ว
สีไอแล้วสีลูกน้องไอน้ำเด้อ ใครเยอะใครเยอะยังมาเรื่องอยู่
เออ
คนดีนะเจ้าเนาะ
ใครแน่ใครแน่ เปิดเครื่องเสียงอาจารย์ขนอ
บนสายันซาวครับ
อ่าครับผม
คืนนี้พบกับความสนุกสนาน เหล้าเบียร์ห่อมากินเองนะครับผม
<laughs> ห่านขาหลายอยู่
หันขาร้ายเพิ่นเปิดหันขาร้ายครับ
สวัสดีครับผม
วันนี้เราจะมีการถ่ายทอดสดครับที่เพจอุบลสายันซาว นะครับแล้วก็เพจซองดูฮีนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่น้องบรรยากาศสดๆเลยครับตอนนี้อยู่ที่บ้านหนองแคนใหญ่ตำบลเมียงจันทร์ อำเภอเมืองจันทร์จังหวัดศรีสะเกษ
ตัวนี้เป็นบ้านในซ่องนี่บ่
บ้านเกิดเมืองนอนผมเลย
โอ้
บ้านเกิดที่ผมเติบโตมาอยู่นี่
โอ้
ตั้งแต่ตีนเท่าฟ้าหอย
ตอนตอนนี้เด้
หอยซัมฟ้าเฮือนแล้ว
<laughs>
แก้ว
แก้ว นะครับกองกำลังขันครับตัวนี้ครับ เออ
มื้อนี้มื้อนี้ได้ ได้เครื่องปั่นไฟของไอ้ไส้เพิ่นมาซอยได้ครับนี่
ไอ้ไส้ครับโอ
ปกติ้ราคาอันราคา อีหลีประมาณ เต็มแล้ว เท่าบาทละ
จริงจังเลย
เทศกาลนี่แพงนะประมาณ แปดพัน
ครับ
แต่เพิ่นมาราคาซอย
ครับ
คือกันราคาซอย
แม่นครับ
ครับผมผมก็จะไปซอยขึ้น
ครับ
เนาะครับต่างคนต่างซอยแล้วก็ไปฉี่
แม่นนะครับ
นะครับ
ซอยยังซอยสี่
ฉี่เสาสีแรง สีตะแคงสีหงาย สีตายสีทนสียังคนลองขอชีวิต ก้าว
อ่าตอนนี้อาจารย์ข้างนอกกำลังสิร้องเครื่องครับ
ลองเครื่องแล้วเราจะไปกินข้าวกันก่อนได้ปะนี่ทีมงานเราเกือบร้อยชีวิต
ครับ เปิดเพลงม้วนๆครับตอนนี้เจ้าของวันเกิดเพิ่นก็มาแล้วนะครับเนาะ
คนเจ้าของวันเกิดเพิ่น สองคนนะครับมื้อนี้
สองคนครับ
วันเกิดมีเก่งสยามแล้วก็มีเฮียโนดครับ
เฮียโนดโอ
สายโหดโนด้ซาว
เกิดมือเดียวกันอีก
ผมจัดให้สองคนเลย
สวัสดีครับอาจารย์เก่ง สวัสดีครับผม นี่ครับ
ศิลปินเสียงสยุด
<laughs>
หยุดหนี้สิน
อยู่นี่สิ
เป็นศูนย์ศูนย์มาวะดู
หางเครื่องก็กำลังซ้อมเต้นครับ อยู่ข้างล่าง อาจารย์ก็ตีกำลังเสียบสายแจ็คครับพอดีครับ นก เจ้าบินเจยเจิดนี้นะครับผมตอนนี้ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ ผมในช่องอาจารย์สายัณนะครับ ผมมือนี้ครับ เจอกันแน่นอนครับ ผมมือแรกนี่กับทีมงานซองดูฮีนะครับมือนี้ฉลองวันเกิดครับ ขอบคุณไปทางอ่าคุณซองดูฮีหลายๆเด้อครับ ผมที่จัด เต็มที่ให้มือนี้ นกเจ้าพี่น้องมาฟังนกเจ้ามือแรงครับ จวดกันครับมือแรกนี่ครับ ผมอยู่ที่ บ้านหนองแคนนะครับ ผมตำบลเมืองจันทร์ อำเภอเมืองจันทร์จังหวัดศรีสะเกษครับมือแรงจวดครับพี่น้อง
ด้วยครับนี่ครับวันเกิดครับ Happy Birthday
ครับขอบคุณหลายๆครับอาจารย์ครับขอบคุณหลายๆเด้อครับที่มาซอยอ่าสิว่าลูกหลานบ่ลูกหลานเนาะลูกหลานเนาะนี่เอิ้นอ้ายอีบ่
ครับผม เออได้ก็ได้ครับ
เอิ้นอ้ายเนาะ
ครับผม
ซอยน้องซอยนุ่ง
โอ้ยว่าไอ้รู้ไปเถ่าปะนี่แม่
เฒ่าได้แขวแอววัยรุ่นเด้อ
แมนอยู่ครับ
เฒ่าได้แขวแอววัยรุ่นเด้อ
เดี๋ยวเบียวกันเลย
แมนอยู่ครับ
ทักน้อยนี่
โอ้ยไม่ค่าเฮ้ยตั้งห้านนี่
แม่ค้างามบ่
โอ้ไม่ค่างามเนาะครับเนาะ
เป็นตาสีอยู่บ่
โอ้ยแน่นอนหลาย ตอนนี้กำลังท่องเสียงครับ อยากฟังเอิดหางูเขียวจากบาท
ม่วนอยู่บ่
โอ้ยมวน นี่กำลังร้องเครื่องเสียงมืออาจารย์ข้างนอกกำลังร้องเครื่อง ขอกูเปิดลูกเจ้าให้ฟังเนี่ยไอ้ เห็นหน้าก็คือไม้ไทยเปิดไม้ไทยบ่ เออเปิดหางูเขียวให้ฟังเนี่ย
เออหางงูเขียวบ่
โอ้มันแม่นบ่ล่ะ
แม่มาล่ะไปวะล่ะ
หนึ่งบ่
โทรหาเราหรอบ่ โทรหาเราหรอบ่
ก็สิยางไม่เพราะว่ามันจะไก่ไวไฟครับ ผมใส่ไวไฟไวไฟถึงบ่ครับชัดเจนบ่ครับ
ได้อยู่ได้อยู่คาดอยู่ได้
ใจอยู่อ่ะ
ยืนหันคาดอยู่ได้
ข้าชัดเจนไหมครับผมให้ผมสิริยืนอยู่ในวัดนี้ครับป๋า โอ้พ่อขามาหลายครับ มาเลยครับเด้อบ้านน้องแค่ใหญ่ครับ
ไทยเอมี่
ศิลปินมาแล้วครับน้องแสงดาวซีมสีก็มานะครับ นี่น้อง จิรภาสร้างสูก็มาหอดนะครับ
ว่าว่าเอาแล้วมาสิมาไทย
ผ่านผ่านมาเนี่ยเห็นไหมเนี่ยไอ้
อันนี้เฮ็ดตามมาหน่อย
งามๆเนี่ย นี่สองอันหนึ่งโอ้ยบริการด้วยอันเลย ใช่ไหมใช้วิดีโออยู่ เห็นผ่านก็มาถึงก็ได้ไอ้เอาแกะออกมาเลยเห็นผ่านก็มาถึงมันอยู่ถึงนี่ก็ได้
เขามาแล้วครับเขามาแล้ว
โอ้เขาแล้วบ่ครับเขาแล้วบ่ครับ
เขาสำหรับทีมงานมาแล้วครับผมผมกับบ่มีหยังหลายครับกับต้มปลาว่านไว้ทาและก้อยประยุทธ์ครับผม
โอ้
เอาดังๆเอาดังๆ
เออเออหางงูเขียวเดี๋ยวซ้ำกันที่สองหางซ้ำกัน
อันนี้หน่วยเยอะครับอาจารย์
หน่วยสามครับ
หน่วยสาม
ครับผม
ของอาจารย์เองเลยบ่นี่
ของผมเองครับผม
หน่วยสามนะครับของอาจารย์สวัสดิ์นะครับ
ทองสวัสดิ์ <laughs> สายันครับ
ครับอ่า
สายันสัญญา
ติดต่อได้ครับพี่น้องนะครับอ่าในช่องอาจารย์ทองสวัสดิ์นะครับ มือนี้จวดดังดีแท้ผมว่านี่ ว่าแม่นหมอลำมูพี่น้อง หน่วยสามนี่เป็นบ่ที่ว่าไปเล่นคอนเสิร์ตให้พวกพญาศรีจันทร์
บ่ครับหน่วยใหญ่กว่านี้ครับ
ใหญ่กว่านี้บ่
มีใหญ่มีใหญ่กว่านี้ก็มีครับ
อันนี้หน่วยกลางๆบ่
ครับหน่วยกลางครับตัวนี้ครับ
กลางยี่บ่นี่
แม่นครับ
โว้ยขนาดกลางนี่นี่
วิธีของแกนะครับน้อง
ครับไม่คอนเสิร์ตด้วยครับ
ครับผม
ใหญ่แห้งอีหลีได้บ่ได้บอกนี่
เฮ้ยพูดอะไรยี่เกี่ยว
ซองดูฮี
มันคือกันที่หัวหน้านอน มันคือกันมันอยู่ไอ้อันนี้มันอยู่เทิง ไอ้มันอยู่ระดับนี้นะ
ลงอีกเป๊ป
ไอ้มันอยู่เทิงมากสินะ เอานี่ยกกันนี้ยกกันดิยกกันก่อน เดี๋ยวฟังเครื่องเสียงครับว่าเวยหอกคือมวนแต่วะ เดี๋ยวฟังเครื่องเสียงหน่วยสามครับตั้งหนัก เบิ้งแผนกจอบหางเครื่องแผนกจอบหางเครื่อง ผู้ใดห้องคือมวนเนี่ย
เอาคือดังควายเนี่ย คือดังก็อยากอยากฟังแห้งๆไหม
เว้ยให้เพื่อนฟังเนี่ย เดี๋ยวไปฟังหนากันครับ
อ้าว
กลับมาเสด็จเที่ยวเด้อ ที่ต้องการเธอให้คืนมาหาพี่ บ่ายได้จบได้นะครับ เขียวนามสกุล ปื้อปื้อ สีดำถึงมือยังรักซึ้งตรึงใจ ไผ ว่าน้องขี้คลายสำหรับอายบ่เคยหมายตัวเธอ
ว่าเลย
รักเดียวมีเพียงเขียวเท่านั้นเด้อไอเอินหาจนเสียงเวอร์เจ้าได้ยินหรือบอก ขึ้นมาหาไอสาลาที่เตรียมเงินผ่านของมันแหวนพลอย บ่ได้เขียวมาเป็นแม่บักคำน้อยชีวิตคอยคงหมอละแม่นตาย ใช้วันเมาเอาเสียงลำไปส่งใช้วันเมาเอาเสียงลำไปส่งไอ้น้องกลับขึ้นทงขึ้นมาบักอายละไม้มาอากาเขียวเท่านั้นละเป็นหนึ่งในใจบ่มีไผมาบาดสับเขียวคนดีของคนดีแฟนอาย กองนั่งนอกกันเลยกันครับ ช่วงนี้ฟังหลับฟังแล้วครับผมเดี๋ยวศิลปินนกเจ้าพสิมา มอบสามชาให้พี่น้อง กันแล้วกันครับเอาโยแม่โย เอาเพียงกองคนสีกันครับพี่น้อง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นอนเสียทีคนรักพี่ทิ้งใจ เมื่อวันใหม่ จะได้รวมแรงแข่งขัน นอนนุ่นตักสายรักสายสำคัญช่วงมาด้วยกันลำบากยากจน ในขาพี่ไม่พักที่รักยาชะงอน นุ่นตักชายคนจนแต่ก็ทนสู้เพื่องาน จงฟังบางผู้สมบางบางพี่บอกหูสะตือจับมือเนียนแน่นแทงนิ้วหักลายก็เรื่องไอ้คันแมนไข่พานสิหันแต่แทนแท้กิ้งปกป้องนอนสนองไปผ่านบ่ผ่านหานิทานเรื่องเข้ามาเบาสู่ฟังเมื่อครั้งองค์พระรามเดินตามช้างพระราติดตามนางสีดาในดงป่าทรมานหนังสือที่เคยเรียนลำมาเกียรติที่กล่าวขานรักแท้ใช้ทนทานจนพบผ่านกันสุขใจแต่ก่อนนั้นต้นขามดูสวยงามมีใบใหญ่พระรามพักกลางไผ่ใต้ต้นไม้ต้นนั้นเลยสีดาสุดที่รักนอนนุนตักจนนางเฉยราตรีจะล่วงเลยเห็นฟ้าสางสว่างมารักมากจึงลูกอกเห็นนางตรมยิงสองสารเห็นว่านอนนางนานจับปกนางช่างเก่งใจจึงแฝงซ้อนยิงขึ้นฟ้าบนเมฆามีเมฆไหลเป็นฝนลงทันใดตกอาใบ มะขามโจลี เป็นข้าวบุหลาใบคำเศร้าใหญ่เป็นข้าวบุหลาใบคำเศร้าใหญ่อะเรือใบหน่อยหน่อยอะเดียวนี่ต่อมาเสือวลาไอสิวานิทานเสือวลาไอสิวานิทานหักเจ้าปานองค์รับหักสีดานอนตอนละจอยเดินมาสุดคงที่สิพื้ผาตัวไม่นอนอุ่นใจกาย นอนนอนนอนน้องเออจะได้อาวร
ครับม่วนบ่
อย่างอ่อนอ่อนอย่างอ่อนให้มีปัญหาสี่เถิดน้องพระพงษ์จะสร้างเรามาผู้บุญนำพา
ชาวลูฮีลำมวนปะนี่บ่ฮะ
ชานาคงไม่
สุดยอดเลยครับ
สวรรค์นั้นมีในทีหัวใจให้เจ้าทั้งคู่บุญคำบุญสู้บุญบ่ขาดใดแพงเดความคันเดหักเจ้าเดจะไม่แพงเจ้าหลายนอนสบายหลับตาสานอ อย่ามอง หัวใจ ท่านมีอายอาย มอบชนะอิสระให้กับคุณพ่อที่ก็ขึ้นมากันแลกกันครับอาจารย์ทุกคนทุกคนกันแลกกันครับผมวันนี้สนุกสนานกับอุบลสายันสาวครับ เอาขอเสียงชายอิสระแน่เร็ว เอาไว้รุ่นส่งเสียงหน่อยเร็ว ยับเข้ามาพี่น้องยับเข้ามาเลยเฮ้ เชื่อ มีรักไว้ที่ใจ มันก็เหมือนไฟ ร้อนเรา เดี๋ยวเธอรักสามเศร้า มันไฟหมกเอา ยิ่งหนึ่งชายสอง เจอบ่อยครั้ง ผิดหวังไม่อยากจะลอง มีทุกข์มากมายกายก่อนปวดสมองหัวใจลอยลอย จนเป็นละคนมีปมด้อยจนเป็นคนมีปมด้อยใจลอยคือเมฆใจลอย